กู้เงินกับประกันสังคมก็มีมาแล้ว แต่นั่นก็เป็นการเอาเงินมาเพื่อสินเชื่อที่อยู่อาศัย แล้วก็ให้สิทธิ์เฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 33 แต่ณวันนี้ยังมีอีกหนึ่งแหล่ง ที่เห็นความสำคัญกับคนทำงานทุกวัย แล้วก็อยากจะตอบแทนให้เป็นเงินยืมแบบไม่มีดอกเบี้ยด้วย เสมือนว่าคุณได้เปล่าจริงๆ เพราะเขาอยากจะช่วยเหลืออย่างจับใจ ด้วยแหล่งเงินนี้ที่ยื่นข้อเสนอให้กู้ได้ไม่เกินคนละ 30,000 บาท แต่หากคุณมาเป็นก๊วนก็สามารถจะกู้ได้เหมือนกัน เพียงแต่จะได้ไม่เกิน 100,000 บาท แบบนี้คุณเลือกกู้เดี่ยวๆก็น่าจะดีที่สุด จะได้ไม่เป็นภาระเพื่อนร่วมขบวนการ โดยรายละเอียดสินเชื่อนั้นก็จะเน้นเพื่อการประกอบอาชีพเป็นหลัก ไม่ว่าคุณจะกู้เดียว กู้แบบแพ็กกลุ่มยังไงคุณก็ต้องชำระคืนเป็นรายงวด แล้วก็ให้เวลามากสุดคือไม่เกิน 3 ปี เพียงแต่ไม่คิดดอกเบี้ยเลยสักบาทเดียว ซึ่งมันแน่อยู่แล้วล่ะว่าผู้ที่จะใจบุญฟรีดอกเบี้ยถาวรแบบนี้ น่าจะเป็นภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วล่ะ ลำพังจะเป็นแบงค์หรือว่านอนแบงก์ก็คงไม่มีโอกาสแบบนี้แน่ๆ ใครจะยืมเงินสามารถกู้ยืมเงินผ่านช่องทางออนไลน์ได้บนเว็บไซต์ ในส่วนการกู้ยืมเงิน รายเดียวหรือว่ารายบุคคลก็จะได้คนละไม่เกิน 30,000 บาท หากเป็นรายก๊วนหรือว่ารายกลุ่ม ต้องมีผู้ร่วมขบวนการไม่น้อยกว่า 5 คน และที่คุณจะต้องหาอีกอย่างนั่นก็คือคนค้ำประกัน ซึ่งคนค้ำก็หายากด้วยสิ คนค้ำที่จะต้องมีอายุไม่เกิน 59 ปีบริบูรณ์ คนที่ต้องมีรายได้ประจำ คนที่ต้องมีภูมิลำเนาตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้กู้ยืม คนที่ไม่อยู่ระหว่างเป็นผู้กู้ยืม และคนที่ไม่อยู่ระหว่างการเป็นผู้ค้ำประกันให้กับบุคคลอื่นด้วย ส่วนผู้กู้ยืมเงินก็ต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไป แน่นอนคุณฟังไม่ผิด ต้องอายุ 60 ปีขึ้นไป เพราะนี่เป็นสินเชื่อเพื่อผู้สูงอายุกันบ้าง สินเชื่อแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยมากนัก เป็นเงินเพื่ออยากจะให้ผู้สูงอายุ ได้กู้ไปในเรื่องของการประกอบอาชีพ โดยผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องมีความจำเป็นในเรื่องของเงินด้วย ในขณะเดียวกันผู้สูงอายุก็ต้องสามารถยังประกอบอาชีพได้อยู่ มีสุขภาพแข็งแรงพอ และก็ไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุด้วย ผู้สูงอายุที่ต้องการจะกู้เงิน ก็เตรียมในส่วนเอกสารให้พร้อม ทั้งผู้กู้ยืมและก็ผู้ค้ำประกัน ให้คุณเตรียมไว้ก็คือบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือนของคนค้ำมีใบสมรสใบหย่าใบมรณะ ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้าเกิดว่ามี ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 80 ปีขึ้นไปแล้ว ในส่วนนี้ยังสามารถจะกู้เงินได้นะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องขอใบรับรองแพทย์มาด้วย แล้วก็รูปถ่ายเต็มตัวของคุณ เวลาที่คุณประกอบอาชีพอยู่แค่นั้นพอ ถ้าจะสมัครสมัครผ่านเว็บไซต์ได้ ที่ www.olderfund.dop.go.th หรือสอบถามที่กองทุนผู้สูงอายุได้ก่อน กับหมายเลข 023546100 หรือถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัด ไปที่พม.ณ ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดได้ทั่วประเทศ และนอกจากการกู้ยืมเงินผู้สูงอายุกับกองทุนผู้สูงอายุแล้ว ยังสามารถจะยืมเงินจากที่อื่นได้หรือไม่ยังมีหรือเปล่าแน่นอนว่ายังมี อย่างเช่นธนาคารออมสินเนี่ยก็จะมีสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและก็ลูกจ้างประจำ ธนาคารกรุงเทพก็มี จะมีสินเชื่อข้าราชการบำนาญ ธนาคารกสิกรเขาก็มีนะก็จะเป็นสินเชื่อ SME อเนกประสงค์ แล้วก็จะมีธนาคารกรุงไทย และส่วนนี้ก็จะมีสินเชื่ออเนกประสงค์สำหรับผู้รับบำนาญผู้รับบำเหน็จรายเดือน แต่ดูเหมือนว่าธนาคารก็มักจะเอื้อกับคนที่มีบำนาญซะมากกว่า ซึ่งในส่วนของกองทุนผู้สูงอายุ ในส่วนนี้เปิดโอกาสได้มากกว่าด้วย